สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ตุ๊กกี้ทนไม่ไหวหลังมีข่าวเสียชีวิต เดือดจนหนุ่มกรรชัย รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันที เรียกได้ว่าทำเอานักแสดงและพิธีกรสาวเดือดสุดๆ อย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมหรือหลายคนรู้จักในนามตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ที่ออกมาโพสต์คลิปเดือดสุดๆ ซึ่งก็ได้ระบุข้อความว่าศูนย์มาก บอกเลยค่ะ ในแอปหลุมดำคนเข้าไปดูเป็น1 ล้าน แล้วก็มีคนเชื่อ สุดท้ายได้ engage จากการปล่อยข่าว fake แล้วก็ปิดท้ายด้วยแปะเว็บพนัน อย่าหลงเชื่อฝากบอกคนแก่คนเฒ่า เราด้วยไม่ต้องแชร์ เพราะการแชร์คือการสนับสนุนให้มีคนเข้าไป support มันสำคัญมันได้ยอดในการโปรโมเว็บพนัน ฝากทุกคนด้วยนะคะ จัดการไม่ได้หรอก จับไม่ได้ด้วย ถ้ามองมุมบวก ถือซะว่ามันต่ออายุเราเพิ่มอีก แต่ที่สำคัญอีก2 วันหวยออก อายุตุ๊กกี้ มีผลไหมนะ ตามนี้นะคะ 45 46 47 เกิด 15 22
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ